สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ท 2.1 ป 1/2 เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ท 4.1 ป 1/2 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ถูกต้อง 2. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ถูกต้อง 3. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง อักษรควบ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว มีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง เมื่อประสมสระหรือตัวสะกดแล้วจะออกเสียงควบกัน กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านอักษรควบลอลิง กรัง สะกดว่า ก ล อะ ง กรัง กลัด สะกดว่า ก ล อะ ด กลัด ขลัง สะกดว่า ข ล อะ ง ขลัง คลัง สะกดว่า ค ล อะ ง คลัง ปรัก สะกดว่า ป ล อะ ก ปรัก ปรัง สะกดว่า ป ล อะ ง ปรัง ผลัก สะกดว่า ผลออะกอผลัก ผลัด สะกดว่า ผลออะดอผลัด พลับ สะกดว่า พลออะบอพลับ กลาง สะกดว่า กลออางอกลาง กลาย สะกดว่า กลออายอกลาย คลาน สะกดว่า คลออานอคลาน คลาย สะกดว่า คลออายอคลาย ปลา สะกดว่า ปลออาปลา ปลาย สะกดว่า ปลออายอปลาย พลาง สะกดว่า พลออางอพลาง พราหมณ์ สะกดว่า พลออามอพราหมณ์ พราย สะกดว่า พลออายอพราย ปรี สะกดว่า ปลออี ปรี ปลีก สะกดว่า ปลอีก ปลีก พลึง สะกดว่า พลอึงอ พลึง ปลูก สะกดว่า ปลอูก ปลูก เกร็ด สะกดว่า กลเอดอ เกร็ด เคล็ด สะกดว่า คลเอดอ เคล็ด เปลว สะกดว่า ปลเอว เปลว เพลง สะกดว่า พลเองอ เพลง เพลน สะกดว่า พลเอนอ เพลน แกลบ สะกดว่า กลแอบ แกลบ แคลน สะกดว่า คลแอนอ แคลน แปรง สะกดว่า ปลแองอ แปรง แพลน สะกดว่า พลอแอนอแพลน แผล สะกดว่า ผอลอแอ แผล กรม สะกดว่า กลอโอมกรม โกรง สะกดว่า กลอโองอโกรง โขลง สะกดว่า ขอลอโองอโขลง โครง สะกดว่า คอลอโองอโครง โขลน สะกดว่า ขอลอโอนอโขลน โคลน สะกดว่า คอลอโอนอโคลน โพรง สะกดว่า พลอโองอโพรง โพลน สะกดว่า พลอโอนอโพลน กรอง สะกดว่า กลอองอกรอง กรอน สะกดว่า กลออนอกรอน กลอย สะกดว่า กลอย กลอย ครอง สะกดว่า ครองอ ครอง คลอด สะกดว่า คลอด คลอด คลอน สะกดว่า คลอนอ คลอน ปลอด สะกดว่า ปลอด ปลอด พลอง สะกดว่า พลองอ พลอง พรอด สะกดว่า พลอด พรอด พลอย สะกดว่า พลอย พลอย กลัว สะกดว่า กลอัว กลัว กลวง สะกดว่า กลอวง กลวง พลวง สะกดว่า พลอวง พลวง เกลือ สะกดว่า กลอเอือ เกลือ เกลอ สะกดว่า กลอเออ เกลอ เผลอ สะกดว่า ผอลอเออ เผลอ เพลิง สะกดว่า พอลอเอองอ เพลิง เพลิน สะกดว่า พอรอเออนอ เพลิน คลำ สะกดว่า คลออำ คลำ ไกล สะกดว่า กลอไอ ไกล ใคร สะกดว่า คลอไอ ใคร ไพร สะกดว่า พลอไอ ไพร กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำอักษรควบลอลิง กลอง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีทำด้วยไม้เป็นต้น ลักษณะกลมข้างในกลวง ขึงด้วยหนัง มีทั้งหน้าเดียวและสองหน้า ตรึงด้วยหมุด หรือโยงด้วยเส้นหนังหรือหวาย ใช้ตีด้วยมือหรือไม้ มีหลายชนิด กลอย ชื่อไม้เถามีหนามมีหัวใต้ดิน เนื้อสีเหลืองนวล หัวดิบมีพิษเบื่อเมา ต้องหั่นเป็นชิ้นบางแล้วแช่ในน้ำไหล หรือแช่น้ำเกลือ แล้วถ่ายน้ำหลายครั้ง ก่อนนำมานึ่ง หรือต้มสุก กอยนกหรือกอยข้าวเหนียวก็เรียก เกล็ด ส่วนที่เป็นแผ่นบางๆ ซ้อนเหลื่อมกันเพื่อห่อหุ้มตัวปลา และสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด สิ่งที่เป็นแถบหรือแผ่นและซ้อนเหลื่อมกัน เช่น เกล็ดปลา บานเกล็ด เกล็ดกระโปรง เกลือ วัตถุที่มีรสเค็มมีสีขาวส่วนใหญ่ได้มาจากน้ำทะเล ใช้ประกอบอาหาร เป็นต้น เช่น เกลือสมุทรก็เรียก คลาน เคลื่อนไปด้วยมือและเข่า กิริยาที่เดินไปอย่างช้าๆของสัตว์บางชนิด เช่น เต่าจิ้งจก เปรียบกิริยาที่เคลื่อนไปอย่างช้าๆ คลอง ทางน้ำหรือลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเล มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือที่ขุดขึ้นมาเพื่อประโยชน์ใช้สอย ปลา ชื่อสัตว์น้ำเลือดเย็นมีกระดูกสันหลัง ร่างกายประกอบด้วยส่วนหัวลำตัวและหาง มีหัวใจสองห้อง หายใจด้วยเหงือก ยกเว้นปลามีปอด ลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ด เมือก หรือแผ่นกระดูก เคลื่อนไหวโดยอาศัยครีบ และกล้ามเนื้อลำตัว แปลง สนามหรือที่โล่งๆกว้างๆ เช่น ฉายหนังกลางแปลง แอ่งโคลนเลนที่คนหรือสัตว์ทำขึ้น เช่น แปลงควาย แผล รอยแยกที่ผิวหนังซึ่งเกิดจากโรค หรือถูกของมีคมบาด หรือล้ม แผลมีดบาด แผลหกล้ม เป็นต้น พลอย แร่หรือหินที่มีเนื้อใสสีต่างๆ นำมาเจียระไนเพื่อใช้เป็นเครื่องประดับ เช่น หัวแหวน เป็นต้น เรียกสิ่งที่ทำเทียมพลอยว่าพลอยหุง ไพล ชื่อไม้ล้มลุก มีหัวต้น และใบคล้ายขิง มีเหง้าขนาดใหญ่ ทอดเลื้อยใต้ดิน เนื้อเหง้าสีเหลืองอมเขียว มีกลิ่นหอม ใช้ทำยาได้ เพลิง ไฟ เช่น เพลิงไหม้ ดับเพลิง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1กอไก่กรอง ขอไข่กรอย คอควายเกร็ด ข้อ 1 ตอบกอไก่กรอง ข้อ 2กอไก่กรอง ขอไข่กรอย คอควายเกร็ด ข้อ 2 ตอบขอไข่กรอย ข้อ 3กอไก่กรอง ขอไข่กรอย คอควายเกร็ด ข้อ 3 ตอบคอควายเกร็ด ข้อ 4กอไก่เกลือ ขอไข่ปลา คอควายไพร ข้อ 4 ตอบกอไก่เกลือ ข้อ 5กอไก่คลาน ขอไข่ไพร คอควายพลอย ข้อ 5 ตอบกอไก่คลาน ข้อ 6กอไก่เกลือ ขอไข่ปลา คอควายเพลิง ข้อ 6 ตอบขอไข่ ปลา ข้อ 7กอไก่แกรน ขอไข่แผล คอควายแพรน ข้อ 7 ตอบขอไข่ แผล ข้อ 8 กอไก่คลาน ขอไข่ไพร คอควายพลอย ข้อ 8 ตอบคอควาย พลอย ข้อ 9 กอไก่คลาน ขอไข่ไพร คอควายพลอย ข้อ 9 ตอบขอไข่ ไพร ข้อ 10 กอไก่เกลือ ขอไข่ปลา คอควายเพลิง ข้อ 10 ตอบคอควาย เพลิง ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ฝึกอ่านคำอักษรควบลอลิงไปนะคะ คุณครูต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่าน และขอปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคนเก่งนะคะ ที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องทุกข้อนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ